สวัสดีครับเป็น EP 2นะครับ เทปที่2นะครับ นี่นะครับก็ยังเป็นอาหารตัวเดิมนะครับเป็น ต้มผักกาดที่รสชาตินะครับ แต่ดั้งเดิมนะครับเป็นรสชาติดั้งเดิม สูตรดั้งเดิมนะครับเป็นของ คุณยายนะครับที่ว่าต้มให้หลานกินนะครับอร่อยไหมครับของคุณยายนี่สูตรดั้งเดิมเนาะโอเคเอาน้ำใส่ให้ พิธีกรนะ นี่ครับ อร่อยครับ เอาตามด้วยตีนไก่นะครับเอาเท้าไก่ครับ เท้าไก่ครับ เป็นเท้าที่หมักนะครับนุ่มนะครับ ทอดแล้วเอาไปเก็บไว้ในตู้3 วันนะครับก็ออกมากินนะครับนี่เป็นสูตรลับเลยนะครับ กัดแทบไม่เข้าครับ
ไปนะ
เอาน้ำเลย
น้ำเลย
หาน้ำมาใส่ให้หน่อย เพราะว่าวันนี้ถ่ายทำรายการอยู่
น้ำอะไร
ครับอย่าลืมครับสูตรนี้นะครับอย่าบอกใครนะครับ ถ้าบอกใครคงไม่มีใครเอาแล้วครับ
น้ำนี้ได้ไหมตา
ไม่ใช่
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่า แบบน้ำเปล่าใส่ให้หน่อย
น้ำเปล่าอะไรไงวะ
ในตู้อะบ้าน อร่อยครับ ฟังเสียงครับ อร่อยครับ อร่อย อร่อยมากกับผมนี่ครับอยู่ข้างล่างครับ อย่าแย่งกัน กำลังไข่ทอดอยู่ ครับก็ เป็น เรื่องของแมวครับ อร่อยครับอร่อย
ฮะ
สุดยอด
อะไรด้วย
ตอนนี้ครับเรากำลังให้ท่านชมว่า กับข้าวนะครับสูตรโบราณนะครับ ยังคงความอร่อยนะครับแล้วก็ ยังมีอิทธิพลนะครับต่อ การกินนะครับที่ได้รสชาตินะครับ เท้าไก่ทอดครับต้มผักกาด นะครับกระดูกหมูคู่กันมากเลยครับอาหารเช้าๆนะครับช่วงสายๆ ยอดเลย โอ้โห ฟัน ฟันหลุด ติดเท้าไก่ไปแล้วครับขนาด แย่ สูตรนี้หมดยากจริงครับเป็นสูตรประหยัดนะครับจะบอกว่า ทั้งอร่อยทั้งประหยัดนะครับเพราะว่า เท้าเดียวเนี่ยเราสามารถกินได้ถึงใช้เวลาเป็นนาทีนะครับ โอ้ นี่ก็ เป็นการเคาะให้ ข้าวนะครับที่ติดอยู่ที่ช้อนนะครับ ได้ เคลียร์ตัวนะครับ จะได้ไม่ติดช้อนนะครับในเวลาที่เราตักอาหาร ครับนี่ครับ โอ้โห ยอดครับเค็มครับ ครับยังใช้เท้าเดิมอยู่ครับ เท้าเดิมครับยังไม่หมด ต้องพยายามครับ ตอน เอาฟันนะครับ ลงนะครับ กัดสัมผัสตีนไก่ครับ ระวังหน่อยครับ ระวังฟันจะติดตีนไป ตีนไก่นะครับตีนไก่นะครับ เป็นคำพูดที่ พื้นบ้านนะครับ ไม่ใช่เป็นคำพูดที่หยาบนะครับเพราะนี่ เรียกเท้าไก่ ดูแล้วจะกินไม่อร่อยครับต้องเรียกตีนไก่ครับ อ่ะ ตามด้วยน้ำเย็นๆนะครับ ข้าว นี่ครับ วิถีบ้านนอกเรานะครับใครไปใครมานะครับ เรานั่งกินข้าวอยู่นะครับเราก็จะเรียกนะครับ ให้เขามาร่วมกินร่วมรับทานกับเรานะครับ แต่เราต้องเน้นนะครับดูด้วยนะครับ ว่า คนที่เราเรียกนะครับไม่สามารถจะแวะได้นะครับเพราะว่าดูจากอาการเร่งรีบหรือว่าต้องการธุระนะครับถ้าแวะมานะครับหมดตั้งแต่คนแรกแล้ว <laughs> ไม่ไหว <laughs> ดูไปชิมไปครับ โอ้ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ตอนนี้ การทำเริ่มต้นครับข้าวนี่เลยครับ เป็นขอบบนนะครับ เพราะว่าความอร่อยของตีนไก่แล้วก็ต้มผักกาดนี่เองครับที่ทำให้ข้าวนะครับที่อยู่สุ่มครับ ขันหมดลงได้ โดยใช้เวลา ไม่กี่ชั่วโมงเองโอ้โหกินไปชั่วโมงกว่า ชีวิตกู กว่าจะหมดม้วน มาแล้ว ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ ชาญ ชาแนล พากิน แบบบ้านๆครับ รายการแรกนะครับ ที่เรา พากินอาหารแบบบ้านๆนะครับ โดยสูตรดั้งเดิมนะครับ โดยเราจะให้ จะเป็นคนที่ ยุคเก่าๆนะครับ เป็นคนปรุงอาหารให้เรากินนะครับ เพราะว่าเราชอบนะครับกับบรรยากาศเก่าๆนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้สัมผัสนะครับ อาหารรสมือแม่นะครับ มานานๆนะครับ เพราะเราไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด นะครับทำงานโรงงานต่างถิ่นไม่เคยได้กลับบ้านนานทีเทศกาลทีนะครับ ในช่วงโควิดนี้นะครับ ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดครอบครัวนะครับ อยู่ใกล้แม่นะครับเราก็ อาศัยจังหวะนี้ ให้แม่ทำกับข้าวโบราณให้กินสุดยอดครับ บางทีก็ต้องโควิดนี้ ขอบคุณโควิดเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิด กับครอบครัวและกับพ่อแม่เรานะครับ แต่ถ้า จะเดินทางไปทางไหนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ป้องกันนะครับ เอาผ้าปิดจมูกนะครับ อย่าเข้าไปในแหล่งชุมชนคนเยอะๆนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเขากลัวเราเรากลัวเขานะครับ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างป้องกันนะครับ ช่วยกันนะครับ ประเทศเราจะได้ รอดพ้นวิกฤตนี้นะครับ รอดพ้นจาก โรคระบาดอันนี้นะครับยังไงแล้วฝากไว้ด้วยนะครับ ติดตามพวกเรานะครับ Chan Channel พากินนะครับ สูตรโบราณนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณมากครับครับ